ซามัวชอบซามัวคืออะไร
นาโมคือพี่อู๋
จริงเหรอ
เชิญมาละ
ทำไมอ๋อซามัวก็คืออ๋อชื่อในเกมใช่ป่ะ
ใช่
ระวังซามัวรีดเงิน เลยเหรอ ซามัวชอบจีบสาวนะโตโต้ เลยเหรอไปจีบสาวในเกมเหรอ
เอาแล้ว
เนี่ยมีแต่คนมาฟ้องเนี่ยอัปเดตอัปเดตอัปเดต ซามัวจีบหมอทำไมอ่ะบอสเล่าหน่อยดิฟ้องหน่อยดิว่าทำไมซามัวไปทำอะไร ไหนเล่าหน่อยสิ
อ่า ถึงผมจะไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็พอรู้อยู่ว่า เขาจะเข้าไปเป็นศิลปินในเมืองแล้วเขาชอบเตาะหมอ เพราะว่าหมอน่ารักหมอเสียงน่ารัก แล้วพี่ก็เตาะเก่ง
ต้อหมอแล้วหนึ่ง
เออ
เออเอาวะ เอาวะเอาวะ ซามัวจีบไปทั่ว โตโต้จัดการเอารถไปจีบบ้างได้เดี๋ยวรถไปซนบ้างครับใน GTA พี่ตานีคือผู้หญิงในเกมมีคนฟ้องมาแล้ว อ๋อไปเล่นเพลงเปิดหมวกไม่ได้จีบเออมีคนพูดมาแล้ว
เฮ้ย เราโดนแบนอ่ะพี่
เออตาบัวอย่าบอกอย่าไปบอกโตโต้ ได้ครับเดี๋ยวจัดการซามัวให้ครับผม
ออฟโรด ออฟโรด ฮัลโหล ออฟโรด ฮัลโหล อ้าว ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
ออฟโรดพี่ stream อยู่นะ
เออเห็นแล้ว
ขอบคุณ
แล้วชื่ออะไร
เนี่ยดู
นะครับ
ครับเนี่ย
stream อยู่คุยกับใคร
ขอบคุณนะครับชื่อซามัวครับ ตอนนี้
แล้วกันนะค่อยเจอกันนะ
คุยกับ
ขอบคุณครับคุยกับใครไม่ได้คุยกับใคร
คุยกับใคร
เจอกันครับเจอกันครับ
ไม่ได้คุยกับใคร คุยอะไร
แล้วเมื่อกี้เห็นถือไมค์อยู่ไม่ต้องดู stream มันหลักฐานมันฟ้อง
อะไรอ่ะก็ถือไว้ร้องเพลง
stream ถึงกี่โมงอ่ะจะ stream 2 ชั่วโมงก็ถือโทรศัพท์ไปเลยเรื่อยๆเอ้ยไม่ถือโทรศัพท์ถือ
ไม่อ่ะ
ไมค์เรื่อยๆเลย
มันเปลี่ยนได้พี่เอาลงแล้วเนี่ย
อ๋
ใช่
อ
ได้พี่เอาลงแล้ว
มีคนฟ้องมาว่าไปจีบคนมั่วแล้วเนี่ยใน
ไม่จีบ ไม่ได้จีบเลยไม่พี่นั่งรถตำรวจมาพี่จะไปจีบใครพี่ให้ตำรวจมาส่งเฉยๆคุณตำรวจเขาใจดีเขาก็เลยมาส่งว่าจีบอะไรแล้ว
ส่ง ส่งทำอะไรฮะทำอะไรนะเลิกลากนะเราอ่ะเลิกลากนะเราอ่ะ
ได้ อ่ะ ไดมอนด์เป็นคนบอกว่า
ไปวิ่งมา
ไดมอนด์เป็นคนบอกว่าให้ตำรวจมาส่งพี่ก็ให้ตำรวจมาส่ง
เอออยากไปเล่นน้องโน่แล้วเดี๋ยวว่างๆไปเล่น
มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตายแน่เลยอัพโหลด
เออ
แง่
ได้ดิว
โอเครีบไปนอนไปพักผ่อนพี่หลับมาแล้วอัพโหลดต้องรีบนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรง
ได้นะทุกคนนะครับใครที่ดู stream พี่อู๋อยู่ตอนนี้นะครับ ก็เอ็นดูพี่อู๋ด้วยนะ donate พี่อู๋แบบว่าเป็นค่าขนมพี่อู๋เขาเลี้ยงดูรถดีมากเลยครับ
ครับ
เนี่ยอูได้ donate มาก็มาเลี้ยงอัพโหลดตลอดเลยน่ารัก ใช่ก็ฝาก support พี่อู๋ด้วยนะครับ
ฝาก support พวกเราด้วยนะครับนี่เราก็พูดแบบนี้พวกเราเพราะเราจะอยู่ด้วยกัน
โอเค โอเคได้ฝาก
แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรจะพูดก่อนกลับกวนนะ
อ๋อเออเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ไม่มีอะไรหรอกแค่แกล้งเล่นเฉยๆ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยวันหลังนะเดี๋ยววันหลังไปจอยด้วย
ได้ได้ได้ไปนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เหนื่อย
ครับ ได้ฝันดี
สวัสดีนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
บาย นะ อู้ ใครไปฟ้อง